3คำถามบิดาที่ท่านทำเป็นเรื่องตออะห์หรือเปล่า 2 นบีรู้หรือไม่ 3 นบีเผยแพร่หรือไม่ ถ้านบีเผยแพร่เอาหลักฐานมา เรื่องของตอนนี้เดือนอะไรเนี่ยในภาษาอาหรับรอบิอุลอาวัล
เราไม่รู้ว่า Happy Birthday
Happy Birthday นบีก็คือเมาลิดนบี ทีนี้นักวิชาการเนี่ยเขาได้ตั้งคำถามฝากคำถามไปคนที่ทำบิดาดังต่อไปนี้ถาม 3 คำถามกับคนทำบิดา 1. การจัดเมาลิดเนี่ยเป็นเรื่องตออะหรือมะเซียตออะคือเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเขาเชื่อฟังนบี หรือมะเซียฝ่าฝืนนบีคำถามที่ 1 จัดเมาลิดเป็นตออะหรือมะเซียถ้าเขาตอบว่าเป็นตออะโอ้ยนี่เป็นการเชื่อฟังท่านนบีคำถามที่ 2 ท่านนบีรู้เรื่องนี้หรือไม่คำถามที่ 2 ท่านนบีรู้ไหมว่าเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ดีนะนบีรู้ไหมตอบอยู่ได้2อย่างคือรู้กับไม่รู้ถ้าเขาตอบว่ารู้อ่ะคำถามที่3ท่านนบีได้เผยแผ่หรือบอกกับเราหรือไม่คำถามที่3นบีได้บอกกับเราหรือไม่ท่านก็จะตอบได้อยู่2อย่าง 1 เผยแพร่เอาหลักฐานมา 2 ถ้าไม่เผยแพร่ท่านกำลังจะกล่าวหาว่าท่านนบีนั้นปกปิดความรู้3คำถามบิดาที่ท่านทำเป็นเรื่องตออะหรือเปล่า 2 นบีรู้หรือไม่ 3 นบีเผยแพร่หรือไม่ถ้านบีเผยแพร่เอาหลักฐานมา3อย่างเอาไปถามคนที่ทำบิดาได้